ห้วยค้าของเราเนี่ยทำงานก็ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับทั้งนี้เพื่อประโยชน์ของประชาชนในการเก็บกักน้ำและการระบายน้ำนะครับ
ครูใหญ่ประเทศไทยครูใหญ่ที่ว่ายังทวงว่าท่านรับปากอย่างนี้คือคือพี่น้องเฮานี่ประชาชนนี่ ถ้าทางราชการรับ ปัญหาไป สำนักนายกเมื่อไหร่ก็โทรหาผมทุกที บางบางครั้งท่านมาขอเรื่องเดิมจากผมที่ผมเคยยื่นไปนะครับเรายื่นไป
เราใช้แบบเดียวกันนะครับเวลาออกแบบแบบเดียวกันแต่ว่าตรงไหนเป็นยังไงในปีแต่ละปีงบประมาณเนี่ยขึ้นอยู่กับทางข้างบนที่จะอนุมัติงบประมาณลงมาแต่ในเบื้องต้นเนี่ยความเดือดร้อนประชาชนก็จะหมดไปถ้าหากเสร็จในปีงบประมาณหกแปดหรือเจ็ดสิบที่เราวางแผนทางระบบไปครับขอบคุณมากครับ
จากการที่ลงไปสำรวจข้อมูลนะครับพบว่า ลักษณะของ พื้นที่นะครับยังมีความต้องการที่จะเป็นการขุด
ดูแต่บ่บ่ผ่าน บ่ผ่านบ่ผ่านบ่ผ่าน เอาผู้สื่อข่าวใหญ่เข้ามาเหมือนผมบอก คุณเล็กคนน่ะมากเลยนะนี่ครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นก็ในเรื่องของวาระที่
เสนอไปทุกปีแต่ก็ขึ้นการอนุมัติเนี่ยมันขึ้นอยู่ทางกรมชลประทานนะครับแล้วก็ทางกรมชลประทานเนี่ยก็อยู่ทางกระทรวงเกษตรและ
บริหารเชิงรุก
ผ่านผ่านหัวข้อข้าวได้เรื่องเนี่ย
อืม
สดอนอะไรเงี้ยครับ
ตัวนี้ตัวนี้เป้าหลัก
ครับแล้วก็ขุดลอกแล้วเนี่ยจะเป็นแก้มลิงให้เราในช่วงน้ำหลากปุ๊บก็จะระบายน้ำเข้านี่ได้ก็ช่วยบรรเทาภัยจากน้ำด้านท้ายห้วยแห่ไอ้ห้วยไอ้
ห้วยสำราญ
ห้วยไอ้ห้วยห้วยค้าอะไรเงี้ยครับ
ตัวนี้ก็เป็นห้วยค้าเป็น
เดี๋ยวเราเอาแมสออก ได้ได้ ได้ อ๋อที่ในหนังสือฉบับนั้นใช่ไหมคะโอเคถ้ามีในหนังสือแล้วเราก็ มันเป็นปัญหาที่กลัวมันมาแล้วมันมานึกว่าจะเป็นดินมันก็มันตกเข้าไปในน้ำนะ